เลขแปดมานะคะ พุธกลางคืนกำลังอะไรคะ เลขแปดก็กำลังสิบสองเนาะ เวลาอาจารย์แนะนำให้ทำบุญก็ทำบุญด้วยเงินสิบสองบาท หนึ่งร้อยสิบสองบาท เอาตามกำลังของคุณนะคะ มาค่ะ คนพุธกลางคืนช่วงสี่วันนี้นะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของคุณค่ะ ได้ไพ่ เอ่อ สี่ไม้เท้า การงานโดดเด่น งานสำเร็จมาแล้วส่วนหนึ่งนะ เออ มีเห็นไหมได้มีเกณฑ์ได้ฉลองนะคะ ฉลองความสำเร็จนะคะ หรือคนพุธกลางคืนช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ไปงานมงคลนะ งานมงคลนะคะ อ่า โอเค งานโดดเด่น โอ้โห งานดีเงินดีนะจ๊ะ คนพุธกลางคืนเนี่ย สิบเหรียญมาเลยนะคะ อืม โอเค อืม ฝันแม่นนะจ๊ะ คนพุธกลางคืนเนี่ย พุธกลางคืนกับพุธกลางวันเนี่ย คล้ายๆกันเลยนะ ฝันแม่นเหมือนกัน เออ โอเค อืมท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ ถ้าถามเรื่องงานในช่วงนี้ งานที่คุณได้รับมอบหมายนะคะ มีโอกาสสำเร็จละส่วนหนึ่งนะคะ แต่ยังต้องทำต่อให้เสร็จนะคะ เออ นะ มาทำมาสักระยะหนึ่งละ ทำมาเกินครึ่งทางละนะคะ มีโอกาสจะได้ชื่นชมนะ ได้ชื่นชมความสำเร็จกับงานที่ผ่านมานะคะ เออ ถ้าถามว่ามีโปรเจกต์ใหม่รออยู่ไหม มีโปรเจกต์ใหม่รออยู่ ในสี่วันนี้มีเกณฑ์ได้เซ็นสัญญาใหม่ๆด้วยนะ เออ โครงการใหม่ๆด้วยนะคะ คนว่างงานจะได้งาน จะได้งานนะ ได้งานอาจจะจากการแนะนำนะ ของญาติพี่น้องคนรู้จักหรือเพื่อนฝูงนะคะ อาจจะชวนคุณไปทำงานนะคะ หรือเรียกให้คุณไปทำงานให้ไปช่วยงานอะไรประมาณนั้นนะคะ อืมสำหรับคนค้าขายในช่วงสี่วันนี้ค้าขายดีนะ ค้าขายดีนะ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่มีแวะเวียนเข้ามา โดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขายเงินสดเนี่ยจะได้รับเงินทุกวันนะคะ เงินเข้าทุกวันนะ ในช่วงสี่วันนี้ อืม ในด้านของการเงินหมุนได้ ยังหมุนไปได้นะคะ เออ ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะ ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ก็คือวันที่อะไรคะ วันที่เก้าวันที่สิบนะ มีบางท่านนะ มีบางท่านอาจจะได้กลับบ้าน กลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่นะ ไปพบญาติพี่น้องนะ หรือมีเกณฑ์ไปคือไปงานรวมญาตินั่นเองนะ อาจจะมีงานมงคลนะคะ หรืออาจจะไปพูดคุยในเรื่องของการแบ่งทรัพย์สมบัติแบ่งที่แบ่งทาง <laughs> แบ่งหนี้แบ่งสินอะไรต่างๆนะคะในช่วงเนี่ยเสาร์อาทิตย์นี้นะคะอืม นะคะ การเงิน คนพุธกลางคืนช่วงนี้เงินเงินเขาเรียกกันเงินเงินสะพัดดี นะคะ เงินรอคอยนะเงินที่รอคอยมีเกณฑ์จะ ได้รับเขาเรียกได้รับข่าวดี นะคะเอออาจจะได้เงินมรดกนะคะเอ่อเงินตกเบิก เงินค่าคอมมิชชั่นเงินที่เราคุยกันเอาไว้อะไรประมาณนี้นะคะอืมนะคะในด้านของความรัก นะความรักของคนมีคู่มีครอบครัว ลองถามแฟนดูสิลองถามคนรักสิว่าช่วงนี้ งานเธอมีปัญหาหรือเปล่างานเขามีปัญหาหรือเปล่า มีความรู้สึกว่าเขารู้สึกเหนื่อยเหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยเบื่อเบื่องานหรือเปล่า นะคะถ้าเราเขารู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่องาน คุณให้กำลังใจเขานะเออ นะคะให้กำลังใจเขานะหรือไม่เช่นนั้นก็คนรักของคุณไม่ค่อยได้อยู่บ้าน นะคะไปต่างจังหวัด เดินทางประจำ นะช่วงนี้นะคะจะเจอกันอีกทีก็เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุด นะคะอืม คนโสด ในเรื่องของความรัก อืมเท่าที่ดูแล้วนะคะคนวันพุธกลางคืนช่วงนี้เสน่ห์แรงนะมีคนนั้นคนนี้เข้ามาพูดเข้ามาคุยเข้ามาจีบเข้ามาแชทอะไรประมาณนั้นแต่คนพุธกลางคืนยังหลายๆท่านนะคะ ยังคงที่เขาเรียกอะไรอ่ะอยากจะรักษาความโสดนะอยากเขาเรียกอะไรอยากจะอยู่โสดอะประมาณนั้นนะคะเออ นะอยากอยากยังรักอิสระนะ ยังไม่อยากจะให้ใครเข้ามาเป็นเจ้าของหรือเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรประมาณนั้นนะคะหลายๆท่านนะอืม แต่มีบางท่านนะคะก็มีบางท่านเหมือนกันนะมีคนเข้ามาคุยกันเยอะเยอะมากจนจนจนคุณรู้สึกเบื่อนะคะมีไหม นะคนนั้นก็พูดคนคือคนคุยเยอะมากเลยจนเราเบื่อจนไม่อยากคุยกับใครอ่ะมีไหมเออแต่คนวันพุธกลางคืนจะมีอารมณ์แบบเนี้ยนะคะคนนั้นก็แชทมาคนนี้ก็ทักมานู่นนี่นั่นเราก็ดูดูนะดูแต่เราก็ไม่ตอบอะไรประมาณเนี้ยคือรู้สึกเบื่อเบื่อ นะบางทีเบื่องานบางทีบางทีเบื่อตอบบางทีเบื่อไม่อยากคุยอะไรประมาณนั้นอยากอยู่นิ่งๆอยากอยู่เฉยๆเนี่ยอืมนะฮะอยากทำงานอยากหาเงินเนี่ยนี่นะคะจะเป็นลักษณะอารมณ์แบบนี้นะคนพุธกลางคืน ในเรื่องของสุขภาพนะสุขภาพโอเคนะยังแข็งแรงดีนะคนพุธกลางคืนนะถ้าป่วยไม่สบาย นะคะต้องพักผ่อนนะ พักผ่อนให้พอ นอนก็อย่างน้อยก็ห้าชั่วโมงขึ้นไปถ้าเป็นไปได้นะเออหลายคนบอกว่าอุ้ยนอนห้าชั่วโมงอุ้ยนอนเยอะไปอาจารย์ไม่มีเวลาหรอกนู่นนี่นั่นไม่ได้นะไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะเห็นดาราหลายๆท่านนะที่เขาเอ่อพอแก่ๆตัวไปอายุมากอายุมากๆเนี่ยนะมาดูในเรื่องของสุขภาพนะเห็นไหมเขาทำงานหนักเขานอนน้อย นะคะบางคนก็น็อก นะน็อกไปเฉยๆงั้นนะน็อกกลางอากาศอย่างเงี้ยระวังนะจะเป็นแบบนั้นนะคะดังนั้นเรื่องการพักผ่อนเนี่ยสำคัญมากๆสำหรับร่างกาย นะคะอืม นะพยายามนะพยายามนอนให้ได้อย่างน้อยวันละห้าชั่วโมงเนี่ยอย่างน้อยนะอืม โอเคอ่ะแล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพของคนพุธกลางคืนนะคะระวังในเรื่องของอาการแพ้ นะแพ้นะคะภูมิแพ้แพ้อากาศแพ้อาหารแพ้ฝุ่นละอองนะคะแพ้ขนสัตว์ นะแพ้แมลง นะคะแพ้แมลงยุงกัดมดกัดอะไรต่างๆนะคุณจะมีความรู้สึกมันจะเป็นผื่นได้ง่าย นะคะอืมหรือบางคนแพ้อาหารนี้ต้องระวังมากๆเลยนะบางคนแพ้กุ้งนะแพ้กุ้งแพ้ปูอย่างเงี้ย นะคะกินแล้วบวมหายใจไม่ออกนะคะต้องคอยสังเกตตัวเองหรือบางคนไม่แพ้แต่ถ้ากินแล้วมีอาการคัน นะคันอย่างเช่นปลาร้ากะปิอะไรต่างๆถ้ามีอาการคันนะคะก็แสดงว่าคุณเริ่มเริ่มละร่างกายของคุณจะไม่ค่อยแอนติบอดีในร่างกายของเรามันจะไม่ค่อยยอมมันจะไม่ค่อยรับแหละนะต้องสังเกตตัวเองด้วยนะยิ่งอายุเลขสี่ขึ้นไปเนี่ย นะภูมิในร่างกายของเรามันจะลดลง นะคะอืม อ่ะต่อไปค่ะเรื่องสุขภาพเรื่องของการเสริมดวง เสริมดวงในช่วงสี่วันนี้นะคะถ้าฝันไม่ค่อยดี ฝันถึงคนตายฝันถึง ฝันเห็นผีฝันอะไรก็แล้วแต่ตื่นขึ้นมาเราตกใจตื่นขึ้นมาเรารู้สึกไม่ค่อยสบายอ่ะรู้สึกกังวลอ่ะนะคะอาจารย์แนะนำเลยนะคะถ้ามีพระมาบิณฑบาตหน้าบ้าน นะคะทำบุญตักบาตรอุทิศบุญนะคะให้กับ นะคนที่เราฝันถึงนะคะเออหรือถ้าไม่มีพระหรือไม่ทันอ่าบางท่านก็ไม่ทันไปทำงานเนาะเออก็ร่วมบุญ เอ่อไปตาม มูลนิธิต่างๆก็ได้นะอย่างเช่นร่วมกตัญญูปอเต็กตึงร่มไทรอะไรต่างๆทำบุญลงศพผ้าห่อศพก็ได้และอุทิศบุญให้กับคนที่เราฝันถึงหรือน้องหมาน้องแมวที่เราเคยเลี้ยง แล้วเราฝันถึงเขาอุทิศบุญให้เขาให้เขาไปในภพภูมิที่ดีนะคะอืมนะ ต่อไปค่ะในเรื่องของ สีเสริมดวงนะคะสีเสริมดวงของคนพุธกลางคืนในช่วงสี่วันนี้ให้ใช้สีน้ำเงินสีเขียว สีแล้วก็เดี๋ยวกันนะน้ำเงินเขียวแล้วก็เหลือง นะสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองเป็นสีเสริมดวงคนพุธกลางกลางคืนในช่วงสี่วันนี้ นะคะวันดี วันดีของคนพุธกลางคืนจะมีวันที่เจ็ดหูดีมากเลยเจ็ดแปด ดีมาก สองวันนี้นะคะเออเจ็ดกับแปดดีมากๆจะเจรจาจะพูดจะคุยจะดีลงาน มีโอกาสสำเร็จ มีโอกาสได้รับข่าวดี นะคะอ่า ในด้านของวันดีไปแล้วในเรื่องของสื่อนะสื่อของคุณนั้นก็มาจากความฝันนะช่วงนี้คนพุธกลางคืนฝันแม่นนะคะอืม แล้วก็เลขสลิปเงินบุญต่างๆนะคะส่วนเลขหน้าไพ่ นะเลขหน้าไพ่คนพุธกลางคืน หนึ่งแปด นะคะหนึ่งแปด สี่ห้าเก้า หนึ่งแปดสี่ห้าเก้าเป็นเลขหน้าไพ่เลขหนุนดวงคนพุธกลางคืนช่วงวันที่เจ็ดถึงสิบสิงหาโชคดีทุกคนค่ะ วันพฤหัส